สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการมวยจริง สปริงนิว นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะเหมือนเช่นเคยพบกับดิฉันเอมม่า สุลัยมานนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของวงการมวยไทยและก็เรื่องของแวดวงมวยไทยที่น่าจับตามองด้วยนะคะแต่วันนี้ค่ะสุดพิเศษค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเจาะลึกเบื้องหลังเอเชียนเกมค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่ากีฬามวยนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความหวังเหรียญทองของเรานั่นเองนะคะที่คนไทยทุกคนนั้นมีการตั้งหน้าตั้งตารอชมค่ะ ทุกครั้งที่มีการแข่งขันกีฬาระดับสากลนะคะมวยเองก็เป็นหนึ่งในความหวังเหรียญทองของคนไทยทั้งประเทศค่ะและก็ในกีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้นะคะที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้นักชกไทยทั้งเก้าคนเข้าร่วมการแข่งขันบนสังเวียนผืนผ้าใบนะคะก็ล้วนมีความหวังค่ะในการที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยซึ่งคนไทยนะคะอาจจะมีการได้ฟังเพลงชาติไทยที่ดังกึกก้องด้วยความภาคภูมิใจในอินชอนเกมอย่างแน่นอนอีกด้วยนักชกชุดนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยนักชกชายเจ็ดรุ่นนักชกสาวอีกสองรุ่นค่ะส่วนนักชายนะคะที่เป็นความหวังของเราทั้งเจ็ดรุ่นได้แก่ธเนศองค์จันตะค่ะชัดชัยบุตรดีดอนชัยทาธิ สายลมอาดีวุฒิชัยมาสุขอภิเชษแสนสิทธิ์ อนุวัฒน์ผ่องกระโทกนะคะและก็รวมไปถึงนักชกสาวไทยนะคะที่ได้ผ่านสังเวียนของซีเกมมาแล้วก็น่าจะเป็นความหวังเหรียญทองเอเชียนเกมได้ไม่ยากนะคะได้แก่โสภิดาสะทุมรำนะคะและก็ทัศมาลีทองจันทร์ค่ะและสำหรับทัพนักชกไทยในชุดนี้นะคะก็มีสตาฟโค้ชดีกรีฮีโร่เหรียญโอลิมปิกค่ะและก็เอเชียนเกมอย่างแก้วพงประยูนและสุวรรณพันโนนนะคะเป็นผู้ที่ควบคุมทัพนักกีฬาค่ะซึ่งการันตีได้ว่านักชกทั้งเก้าคนจะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังอย่างแน่นอนด้วยอย่างที่คุณผู้ชมนั้นได้เห็นในภาพนะคะก็เป็นภาพในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของนักชกทั้งเก้าคนนะคะที่ได้ไปขอพรเมื่อ วันพุธที่ผ่านมานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ศาลหลักเมืองค่ะและก็ยังมีอีกหลากหลายที่ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะคะให้กับนักชกทั้งเก้าคนก็อย่าลืมนะคะร่วมส่งใจไปเชียร์พวกเขาทั้งเก้าคนด้วยนะคะความหวังเหรียญทองของเอเชียนเกมในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาพบกับช่วงของมวยจรัสแสงจะเป็นใครนั้นนะคะพักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer.
คุณผู้ชมคะห่างหายไปนานนะคะสำหรับนักมวยคนนี้ค่ะวันเฉลิม อู๊ดดอนเมืองนะคะหรือตอนนี้เปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นดาบเป็นนครบาลหรือว่าเป็นกองปราบนะคะก็หลายๆคนถามว่าเอ๊ะหายไปไหนนะคะแล้วก็ร้างราสังเวียนไปนานความฟิตความพร้อมเนี่ยจะเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะคะวันนี้มาพิสูจน์แล้วนะคะถึงค่ายเพชรศิริค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะการฟิตซ้อมวันนี้เหนื่อยไหมคะ
ก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับผม
วิ่งขนาดนี้กระโดดเชือกขนาดนี้ไม่เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อยจริงๆเหรอ งั้นอีกสักสองรอบได้ไหมสักสิบรอบ โอ้โห แสดงว่าฟิตจริงๆ ห่างหายจากสังเวียนไปนานเนี่ยกลับมาเนี่ยร่างกายเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ยังไม่รู้ครับต้องอยู่ดูอยู่บนเวทีครับ
อืม แล้วก็ มีอาการแบบตื่นเต้นตื่นสังเวียนไหม คิดว่าณตอนนี้เนี่ยที่จะกลับมาขึ้นเวทีผืนผ้าใบใหม่อะค่ะ
ก็แรกๆก็น่าจะตกใจอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อยนานเลยครับ
ค่ะ จากเมื่อก่อนนะคะที่เคยต่อยระดับแชมป์อย่างเพชรบุญเพชรบุญชูอย่างนี้อ่าเจอคู่ต่อสู้ของวันที่ ยี่สิบ นี้เนี่ยเป็นไงคะ
ก็ อืมก็แตกต่างกันเยอะครับเพชรบุญชูกับนี่เปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ
ขายาวกว่าหรือไงคะ <laughs> หรือไง
ไม่ครับเกรดมวย
อ๋อเกรดมวยแต่คิดว่าไฟต์นี้เราสู้ได้อย่างแน่นอน
สู้ได้ครับ
อ่ากับคนที่จะเจอก็คือ
สิงห์สุริยาครับ
ค่ะ เป็นไงคะแก้ทางเขาเรียบร้อยอะไรยังไง
ก็
มีการ
ผมมวยไม่กลัวหมัดอยู่แล้วครับ
ค่ะ ใช้เข่าที่แทงอย่างเดียว
ครับผม
นะคะแต่เขาจะกลัวเข่าเราหรือไม่นี่อีกเรื่องถูกไหมคะแต่วันนี้ฟิตซ้อมอย่างดีฟิตซ้อมเต็มที่เอาละค่ะฝากอะไรไปถึงสิงห์สุริยานิดนึงค่ะ
ก็ขอให้ซ้อมดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับผม
นี่อ่ะฝากถึงท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ก็ ผู้ชมทางบ้านก็ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไปนี้เต็มที่แค่ไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
เต็มที่ ช่วงที่สามของมวยจริงสปริงนิววันนี้สุดพิเศษนะคะนอกจากจะมีเซียนตี๋ สุวรรณนะคะเซียนมวยประจำรายการของเราแล้ววันนี้ค่ะแฟนๆเองก็ได้มีการเรียกร้องมาเยอะนะคะว่าอยากจะให้อาจารย์ยศปรีดาแพทองคำตัวจริงเสียงจริงมาจัดรายการคู่กับเขาสองคนค่ะพี่ตีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่
สวัสดีคร
อาจารย์สวัสดีครับ
ะ
ับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาแล้วค่ะพี่ตีนะคะ
ครับแขกรับเชิญผู้อาวุโสวงการมวยไทย
ใช่แล้ว นี่นะคะ
แหมแลอายุเยอะเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูฟอร์มการชกของวันเฉลิมนะคะซึ่งก็ห่างหายจากสังเวียนไปไปนานกลับมาคราวนี้เนี่ย
อาวุโส นะฮะ อ่า ตั้งแต่ปีห้าหก
ใช่กลับมาคราวนี้คิดว่าจะฟิตเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ ก็
สภาพร่างกายอาจจะจะไม่เท่าไหร่นะครับ
คือเด็กหายไปกับผู้ใหญ่
ครับ
ค่ะ
หายไปคนละอย่างกัน
ครับ
ค่ะ
วันเฉลิมอายุยังน้อยอยู่
ครับผม
ครับ
อ่านะคะแต่เมื่อก่อนนี่ก็ถือว่าได้ต่อยระดับแบบแชมเปี้ยนลุมพินีแล้วก็
ยอดวิชา
นี่เพชรบุญชูก็มีอ่าเจอกันมาหลายคนเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันเฉลิมนะคะแต่วันนี้เขาบอกว่าจะมาต่อยเป็นคู่เอกช่องสามด้วย
แพ้ยอดวิชานะ อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ อืม เป็นมวยรอบใหญ่เลย
ค่ะ
มวยรอบอี
รับอีซู
มวยรอบ
ซูซุ
ซุครับ
อีซูซุนะคะเนื่องจากรูปร่างเองก็ได้เปรียบนะคะน่าจะเป็นตัวแทนไปต่อยไทยไฟได้อย่างไม่ยากเลยนะคะมาดูกันที่ค่ะมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปนะคะซึ่งก็เป็นคู่แรกนำรายการวันนี้นะคะเมสซี่แปงกองปราบนะคะเจอกับดาวพยัคฆ์เสกศักดิ์ปลาย
ครับ อืม
สักปลายพญา
พญาอ่ากับ
ครับ
ครับ
พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะเป็นไงบ้างคะ
อืมก็ฟอร์มหลังเมสซี่นี่ชนะพนมรุ้งเล็ก
ครับผม
เกียรติเจริญชัย
ที่สนามมวยลุมพินี
อ่าเป็นคู่เอกเลยวันนั้น
ครับผม
นะฮะส่วนดาวพยัคฆ์นี่แพ้ฉมวกเพชรลูกพระบาท
เพชร ครับ
ฉมวกเพชรลูกพระบาทก็เพิ่งออกทีวีไปเมื่อสักเมื่อไม่นานนี่แหละ
เพิ่งแพ้ไปหยกๆครับ
ค่ะ ออกแบบแพ้
ครับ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 เป็นมวยรอบนะฮะ
ค่ะทางนี้นะคะพี่ตีเองเนี่ยวิเคราะห์ไปว่าชอบไปที่ใครคะ
ครับ
เมสซี่ครับเป็นมวยสูงยาวหน้าเสือแข็ง
อืม ฮะ
ค่ะ
สำหรับแผงกองปราบนะครับเป็นมวยถูกสรีระคือถูกทรงมวยสมัยใหม่
ครับ
ค่ะ
อืม
มีขวางหน้าป้ายแทงนะครับ
อืม
ได้เปรียบรูปร่างสรีระส่วนดาวพยัคฆ์ซ้อมอยู่กับจ่าทุยแสงมรกตเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเกาะติดคิดตังวันนี้ครับรูปร่างเสียเปรียบโดนป้ายหน้ามวยเข่าเกาะเดินขวางหน้าเนี่ยไม่น่า
อ่า
อืม
จะรอดวันนี้ครับผมชอบไปที่เมสซี่ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อาจารย์ชอบเหมือนพี่ตีไหมคะวันนี้
แม่ เมสซี่นี่ชื่อมันระดับเทวดา
อ่า
บาซ่าครับ
ระดับเทพ
บาซ่า
<laughs>
อ่า
ครับ
คนละวงการอันนั้นเขาบอล
อ่า อ่า อ่าใกล้เคียงเทียบเคียงได้ระดับเทพ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่าเมสซี่ในระดับเทพก็แต่งกองปราบอีกต่างหาก
ครับผม
อืม
อ่าไม่ธรรมดา
ก็
บางทีเนี่ยเรื่องของสีเสื้อหน้าเสือ
สำคัญครับสำคัญครับ
สำคัญ
ค่ะ
ครับผม
ทุกวันนี้มวยไทยนะครับหน้าเสือน่ะเป็นสิ่งสำคัญองค์ประกอบอีกส่วนกับชัยชนะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ยังชอบที่เมสซี่เหมือนกันนะคะ
ครับ เมสซี่เหมือนกันครับไปด้วยกัน
มาดูคู่ที่สองนะคะเป็นศึกมวยรอบเชลริมูรานะคะซ้ายเทพบุตรค่ะน้องเบียร์โชคงามวงนะคะวันนี้จะมาเจอกับพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กนะคะซึ่งก็มีฉายาเหมือนกันค่ะพยัคฆ์โหดค่ะ
ครับ อืมครับ
ครับผม
โหดกันหล่อวันนี้เลือกใครคะ
ฮะ ฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่โชว์ฟอร์มชนะมาแล้ว
<laughs> ค่ะ
ทั้งคู่ครับ
นะฮะน้องเบียร์ชนะดาวเด่นลูกเมืองเพชรสบาย
ครับ
อืม
นะฮะส่วน
ที่อ้อมน้อยเหมือนกัน
พันพยัคฆ์
พันพยัคฆ์นี่ชนะน็อกเลย
ครับผม
เด่นหนองแก
ค่ะ
แก้
เจ เอส พี
ครับ
มวยหน้าเสือแรงอย่างเรียบร้อย
ครับ แต่รูปร่างเล็กกว่าวันนั้น
อืม
อ่าครับ
ค่ะ
เด่นน้องแกเล็กกว่าเยอะนะครับ
ครับ ครับก็เขาชกที่น้ำหนักเท่ากัน
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เขาต่อกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีการต่อน้ำหนัก
อืม
น่าจะต่ออ่าอาจจะอาจจะต่อหนึ่งปอนด์นะฮะ
ด้วยอาจารย์ครับ น้องเบียร์ต่อ
น้องเบียร์ ครับผม
พันพยัคฆ์สิทธิ์อาทิตย์อาจจะเป็นร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ครับอืม อ่าประมาณนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
อืมเป็นยังไง
มวยคู่นี้ผมชอบไปที่ จังหวะฝีมือนะครับ
ค่ะ
อ่า
เด็กเสียบู้นะครับหลักแหลม ไอ คิว มวยปัญญาเลิศเหมือน อีคิวสั่งเลยครับ
อืม
ค่ะ
อ่าน้องเบียร์จากนครศรีธรรมราชอืม
ครับ จังหวะเยอะ ออกการออกอาวุธเนี่ยสวยงามแต่เป็นมวยที่ว่าไม่ชอบมวยปะทะ
โอ้
เดินถึงตัว
อ๋อ
โอ้
หายใจหายคอไม่ทันยอมแล้วจ้าพันพยัคฆ์
อืม
อ๋อค่ะ
บังเอิญเป็นมวยทรงนั้นพอดีอาจารย์
เออ
เออสนุก
เออเออเออ
เดินถึงตัวเกาะติดคิดตังแ
แน่คู่นี้
อ่า
ต่วันนี้นะครับต่อยเวทีอ้อมน้อยเวทีเล็ก
อ่า
ผมก็ยังชอบหน้าเสือของเสียบู้เมืองเพชรครับ
โอ้
ค่ะ
น่าจะดีกว่าพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กครับ
อย่างนั้นเลย อืม
ค่ะ
อืมผมเห็นต่างเลย
ครับนั่นแหละ
อ่าเพราะเพราะมวยประเภทประเภทหายใจรดต้นคอเนี่ยแหมมีศอกมีสับ
อันนี้ชอบโหด
ครับ
มีฟันขา
น่าสนุกกว่าเนาะ
ครับ
เวลีเวเวทีเล็กด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
เวทีเล็กก็อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคกับน้องเบียร์ได้
อืม
ใช่ครับ
ผมเห็นต่างเลยผม
ครับ
ค่ะ
ไปพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กส่วนกันแล้วคู่นี้
คู่แล้ว
เออ
อ่า
อ่า
อ่ะสวนกันแล้วนะคะ
ไม่ได้นัดกันมานะฮะ
มา
ไม่ได้กัน
ครับ
ไม่ได้เตรียมนะครับ
มาด้วย
อืมครับ
ท่านผู้ชมไม่ได้เตรียมกันนะครับ
ค่ะ มาดูที่มวยรอบอีซูซุนะคะ
ครับผม
ที่เป็นคู่เอกของรายการวันนี้ค่ะ วันเฉลิม อู๊ดดอนเมืองมวยจรัสแสงของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับทางด้านคู่ชกอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ
นั่นก็คือ อทางด้านสิงห์สุริยามรัตนบัณฑิตนะคะซึ่ง
ครับหรือศักดิ์ชัยโชติเดิมนะฮะครับอลอยศรีนคร
ใช่แล้วนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับมวยคู่นี้ครับ
คนเดียวกัน
จริงๆแล้วครับวันเฉลิมใช้อุดรเมืองแต่เขาเปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นแผงกองปราบอีกแหละ
อ่า โอ้โห
เพิ่งเปลี่ยนล่าสุดเลยนี่แหละ
อ่าล่าสุดนี่แหละครั้งนี้แหละ
ครับเป็น ไฟนี้แหละครับ
ไปนี่เลย
อืม
ไฟนี้เลยครับเริ่มใช้แผงกองปราบครับ
นะคะ
ฮะ
เป็นมวยที่น่าเสือแข็ง
ฮะ
ผ่านกระดูกมวยเบอร์เยอะๆดีกว่าวันนั้นครับสิงห์สุริยาต่อยราชดำเนิน
อ่าศรีอยุธยาแพ้ก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
นะครับ แพ้ครับ วันนครบาลสอกินรุ่งโรจน์
ค่ะ
ครับ
ผมดูร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แล้วเสียเปรียบรูปร่างสรีระเสียเปรียบการผ่านมวยชื่อ
อืม ฮะ
เคย เคย
ชั้นมวย
ฮะ
แพ้ฝรั่งด้วยนะ
ครับผม
อ๋อไดมอนด์ก็แพ้มาเหมือนกันนะ
ฮะ ใช่ใช่
ครับผม
อืม
ครับ
แต่ยังไงวันนี้ผมดูแล้ววันเฉลิมก็น่าจะดีกว่า
ค่ะถึงแม้ว่าจะหายไปนาน
ดีกว่าสิงห์สุริยา ใช่ครับต่างคนต่างหายไปนานทั้งคู่ครับมวยคู่นี้
ครับ
อ๋อใครหายนานกว่ากันคะ
อืมครับ
ครับ
อาจจะเฉลิมนานกว่า
คือ วันเฉลิมอาจจะหายไปนานกว่า
ค่ะ
ครับ
วันคู่นี้ผมชอบไปที่วันเฉลิมแผงกองปราบครับ
อืม
ค่ะ
สรุปว่าชอบวันเฉลิมหรือชอบแป่งกองปราบ
ชอบทั้งคู่ครับ
อ๋อ เอาผมผมว่าผมชอบแป่งกองปราบก็แล้วกัน
โอเคครับ
อ่า
นะฮะเอามีโอกาสเบิ้ล
อ่า
<laughs> ค
<laughs>
เอาเป็นว่าทิศทางมวยเป็นทิศทางเดียวกันนะคะวันนี้
รับ ครับผมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะต่อสายโทรศัพท์นะคะไปยังทางด้านเจ้าของค่ายนะคะที่ดูแลวันเฉลิมอยู่นั่นก็คือคุณแปะ
มินบุรี
มินบุรี
มีนบุรี
อ่า
นะคะนะคะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ พูดถึงทางด้านสิงห์สุริยานะคะคุณด้วงอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วคุยกับคุณด้วงก่อนดีกว่า
ครับ อ๋อ ครับผม
อ่า
นะคะคุณด้วงสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับเสียด้
ผมต้องไก่
ะ
วง
โชคครับ
วันนี้มีทั้งอาจารย์ยศปรีดานะคะแล้วก็พี่ตี๋
ครับ
สุวรรณอยู่ในรายการด้วยนะคะอยาก
ครับ
ครับ
สอบถามในเรื่องของความพร้อมของนักมวยหน่อยนะคะว่าสิงห์สุริยาได้เต็มร้อยไหมคะ
เต็มร้อยครับ
ค่ะ
ซ้อมอยู่ประมาณกี่วันนะเสียด้วง
ซ้อมประมาณ อ่ายี่สิบวันนะครับ
ตัวปั้มเยอะไหม
ตัวปั้มก็มีเยอะอยู่ครับ
มี
ค่ะ
มีศักดิ์สุริยา
ใครบ้าง
มีซูเปอร์แบงค์ มีลำน้ำมูล
อ๋อ
ค่ะน้ำหนักมีปัญหาไหมคะ
ครับผม น้ำหนักไม่มีปัญหาครับ
นี่นะคะ ความฟิตของร่างกายก็น่าจะไหวอยู่ใช่ไหมคะ
สมบูรณ์สมบูรณ์เต็มที่ครับ
แหมแต่ทางด้านสองเซียนของเราบอกว่าไอ้วันนี้อาจจะมีเป็นรองทางด้านวันเฉลิมเนี่ย
รูปร่างรูปร่างอาจจะเป็นรองครับ
อ่า
หัวใจเป็นรองเปล่าคุณด้วง
อะไรนะครับ
หัวใจเป็นรวงเป็นรองไหมครับ
หัวหัวหัวใจไม่เป็นรองแล้ว หัวใจผม <laughs> หัวใจแน่นอนอยู่แล้วถึงยา
ครับ
นี่อ่าเอาละ
อ่า
ขอให้โชคดีนะครับคุณด้วง
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าถึงแม้ว่ารูปร่างจะเป็นรองแต่หัวใจไม่เป็นรองอย่างแน่นอนสองเซียนจะทายผิดหรือไม่ต้องมารอชมดู
อืม อืม เอาละครับ ต้องพิสูจน์กัน
ต้องพิสูจน์กันนะครับ
ค่ะ อีกสายหนึ่งนะคะจากทางด้านคุณแป๊ะมีนบุรีนะคะซึ่งเราเองก็จะมีการให้ทีมงานเนี่ยนะคะโทรติดต่อไปสอบถามความคืบหน้าของการฟิตซ้อมของวันเฉลิมนะคะอุดรเมืองหรือว่าแป๋งกองปราบชื่อใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยนะคะ
ครับ ห้าไม่ใหม่ครับ
ว่ากลับไปนะคะนานเหลือเกินนะคะหายหน้าหายตาไปนะคะกลับมาคราวนี้เนี่ยฟอร์มจะยังสดอยู่หรือไม่นะคะแต่
อืม
ครับ
ที่เราไปถ่ายทำมาก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ
ครับ
อืมนะคะก็เหมือนกับว่าน้องเขาบอกว่าคิดถึงคิดถึงวงการมวยคิดถึงสังเวียนเนี่ยกลับมาเนี่ยจะเอาเต็มที่เลย
อืม
ครับ
ค่ะตอนนี้สายคุณแป๊ะพร้อมแล้วนะคะคุณแป๊ะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับน้าแป๊ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างวันเฉลิม สภาพร่างกาย
ซ้อมสภาพร่างกายดีครับ
เห็นก็แจ้งถอนสองเสาเลยขอเลื่อนมา
ฮะ
เสาเดียวครับผมแจ้งสอนเสาเดียวพอดีเขาก็หยับมาเปลี่ยนคู่มาต่อยสิงห์
สองเสา อ๋
อ๋
สุริยา
อ
อ
นึกว่าของเราไม่สมบูรณ์ขยับสองเสาเลย
แล้วหายไปตั้งแต่ปีห้าหกเนี่ยไปทำความเคลื่อนไหวที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ผม ไม่ได้ต่อยผมสุดท้ายต่อยพัทยาต่อยกับเอ่อไอ ชื่ออะไรนะสิทธิชัยอะครับ
ครับอ๋อสิทธิไทยสิทธิของพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผลปรากฏว่า
ต่อยสามยกอะครับ
อ๋อมวยแม็ก
อ๋อสามยกมวยแม็กมวยแม็กแม็กแม็ก
แม็กมวยไทยแม็กมวยไทย
อืม
มวยไทยครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
นะคะเนื่องจากเด็กรูปร่างได้เปรียบนะคะก็น่าจะเจอกับมวยใหญ่ได้อย่างไม่ยากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
น้ำนงน้ำหนักมีปัญหาป่ะครับพี่แป๊ะ
ความ
ไม่มีครับเด็กปล่อยๆก็ร้อยห้าสิบสี่ ปล่อยๆเจ็ดสิบโลครับ
ค่ะความพร้อมวันนี้ ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะวันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่นะคะรับรองว่าวันนี้วันเฉลิมกลับมาแบบว่าไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะขอบคุณคุณแป๊ะมากค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับพี่แป๊ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ค่
ขอ
สวัสดีครับสวัส
ะ
ให้โชคดีขอให้โชคดีครับ
ดีครับ
นี่ก็เป็นคู่เอกนะคะของรายการนะคะมวยรอบอิซูซุครั้งที่
ครับ
ยี่สิบห้า นะคะ
ครับ
อืม
คู่นี้ใครชนะจะไปเจอกับทางด้านอามีนหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องรอจับสายอีกที
ต้องดูคะแนนในสายครับ
เขาชกกันหมดในสาย
เวียนกันครับ
ครับผม
อ๋อ
เวียนกันครับ
ครับ
นะคะมาต่อกันที่นะคะคู่ที่สี่ของทางรายการค่ะลำน้ำมูลเล็กนะคะหนุ่ยกาแฟโบราณค่ะวันนี้เจอกับปืนกลต่อสุรักนะคะกับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ค่ะ
ครับ คู่นี้ล่าสุดเจอกันมาที่
ค่ะ
ดำเนินครับ
ราชดำเนิน
ค่ะ
ในศึกวันธงชัยข้องจิตคาใจกันมา
อ๋
แพ้ยังไง
แพ้ยังไงคราวที่แล้วปล่อยน้ำหนักกันมา
อ <laughs>
ครับ
คราวนี้ชกร้อยสิบแปดปอนด์
ช่างชกนะครับ
ค่ะ
ช่างชกเลยครับอ้าวเป็นยังไงคุณตี
ช่างชก จังหวะฝีมือ หลักเหลี่ยมอยู่ที่ลำน้ำมูลเล็กนะครับ
เขาอยู่กับคุณด้วงนี่แหละ
ใช่ครับเหมือนพี่ชายเลยครับต่อยจังหวะฝีมือต่อยโยกไปแอนมา
ครับ อ่าอ่า อ่า
ส่วนปืนกลต่อสุรัตน์เป็นมวย
มาเป็นชุดหรือเปล่าปั๊บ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 
อา
อืม
ปั๊บ
อาวุธ
ฮะ
รัวเป็นปืนกลครับ
ฮะ
ค่ะ
อาวุธหนักรุนแรงกระดูกชื่อชั้นมวยอยู่ที่ปืนกล
ฮะ ฮะ
รูปร่างสรีระแต่เสียเปรียบลำน้ำมูลเล็กนิดนึงอันนี้ผมชอบไปที่ลำน้ำมูลเล็กครับ
อ๋อ
ค่ะ
น่าจะย้ำชัย
อ๋อ
ทางอาจารย์วันนี้ชอบเหมือนกับพี่ตีไหมคะ
ได้อีกครั้ง
ไม่เชไม่เหมือน เพราะคราวที่แล้วน้ำหนักปล่อยเนี่ยเสียเปรียบ
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นปืนกลจะโชว์เป็นชุดครับวันวันนี้นะฮะก็ติดตามชมกันได้
ปืนกลนี่ก็คือจะยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะคะใส่หมัดแบบรัวเลย
อ่า ครับผม คราวที่แล้วก็เฉือนเส้นยาแดงผ่าสิบหก
ระวังกระสุนด้านนะอาจารย์
อ่าไม่เป็นไร
นี
กระสุนจะด้าน
่
แหมมีมีลูกหลัง
หรือเปล่าครับ
อ่า ไม่เป็นไรนะคะมาดูกันที่ทีเด็ดของวันนี้ดีกว่านะ
<laughs> ครับผม ครับ
ทางพี่ตีเนี่ยชอบไปที่ใครคะ
ฮะ
ผมชอบที่วันเฉลิมครับตอบไม่ต้องคิดเลยครับ
นี
เลยฮะ
่
โอ
เขาเขาชอบ้เขาชอบหน้าเสือนี่
เออผมชอบเมสซี่ครับ
อ่
นี
อ่าเทพ่เลยครับ
า
เอ๊ะเขาก็อยู่ค่ายเดียวกันนะ
แบงกองปราบไง
<laughs>
มาเบิ้ลเลย
เอาละค่ะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนี่นะคะ
นะฮะครับ
อยากจะทราบข้อมูลมวยเพิ่มเติมนะพี่ตีคะโทรมาได้ที่เบอร์ไหนคะ
ฮะ
ศูนย์แปดสี่ครับแปดสี่หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดครับทวนอีกครั้งนะครับเผื่อสมาชิกทางบ้านจะดูไม่ทันศูนย์แปดสี่ครับแปดสี่หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดครับโทรมาได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะของอาจารย์ล่ะคะติดตามได้ที่ไหนบ้างคะผลงานของอาจารย์
ครับ ผมรุ่นโบราณเลยครับศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง หก สองหนึ่ง
นี่
แปด แปด หนึ่ง สองเบอร์นี้ใช้มาสิบกว่าปีแล้วฮะ
นะคะ
นะไม่มีเปลี่ยนนะฮะ
และคุณผู้ชมเองยังสามารถที่จะติดตามรายการมวยจริง สปริงนิว ย้อนหลังนะคะ ได้ที่ Facebook ของทางรายการรวมถึงนะคะ แอปพลิเคชันนะคะ ดาวน์โหลด สปริงนิว ไว้ในมือถือ รับรองนะคะว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่พลาดรายการมวยจริง สปริงนิว ค่ะ แต่วันนี้นะคะหมดเวลาของทางรายการแล้ว ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah, I'll go determined, though, marching forward, looking at, oh, look at that, right on the button. As I said there, Nonsai couldn't afford to get a counter shot in. And bang.
Split second it was. It was a fantastic. Nonsai's going to be all right.
Yeah, he's, uh, he's up now, but beautiful shot there. Just carelessness, basically. Dropped his hand there to have a look at his opponent. And it's the shot.